ขับรถ ชมสวน
อะโวคาโด
อะโวคาโด อันนี้รอดอยู่ใต้ต้นอะโวคาโด ขับรถ ชมสวน สวนกล้วย สวนทุเรียน สวัสดีค่ะ ดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะ วันนี้ เราสามคนพี่น้องนะคะ จะมาตัดกล้วยในสวนทุเรียนกัน ตอนนี้ พี่ลมกับอุดมกำลังเดินดู กล้วยเราปลูกเอง แปรเอง แปรรูปเองนะคะ ทั้งกล้วยฉาบและก็กล้วยตาก อายุหนึ่งปีพอดีนะคะสิบสองเดือนสำหรับกล้วยเครือนี้ โอ้โห ใครปลูกกันเนี่ย
ลุงหวน
ไหน โอ้โห มันมันใหญ่ขนาดนี้มันได้ปุ๋ยทุเรียนใช่ไหมพี่ลม
ไม่ใช่ปุ๋ยที่เรียนดอกใส่ปุ๋ยมันนี่แหละ
คนนี้บอกว่าคนนี้ปลูก คนนี้ดูแล
เออ
คนนี้ดูแล
นู่นคนปลูกเขาอยู่นู่น
อ่า
ตัวนี่เห็นไหมเนี่ย
นี่ ไหน
มันแก่จัดนี่มันไม่มีเหลี่ยมแล้วนี่มันไม่มีเหลี่ยม
เออบอก
นี่
เออ ไม่มีเหลี่ยม โอ้โหลูกมัน
อืมเห็นไหมเนี่ย อ้วนตุปุติปิ เหมือนคนเลย
ในคนที่
เนี่ยมันคนนี้อ้วนตุปุติ
นี่
เออเหลี่ยมไหนรูปเหลี่ยมไหน
ปิ
ในรูปเหลี่ยม
นี่
นี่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 ไงมันไม่มีเหลี่ยมเห็นไหมนี่นี่
มันไม่มี
เออ
มันไม่มีเหลี่ยมเห็นไหมนี่
เหลี่ยม
ไอเหลี่ยมที่มันมันมันขึ้นมาเต็งมันกลมเลยเนาะ
เออนี่มันกลมแล้วเออถ้าอย่างเงี้ยได้นี่
ก็เต็ม เออ ไอ้นี่
เต็มเหลี่ยม
บางทีบางทีก็ดูบางบางอันเหลี่ยมมันไม่มี
เออ
เออ
เหลี่ยมมันยังไม่หมดแต่ว่าเขาดูเอ๊ะ
เขาก็ ดูนี่
สะดือมันเนี่ย
เออสะดือมัน
เออสะดือมันสัก
เขาอยากสะดือมันนี่
เออ
หัว
เขาไม่อยากจุกมันนี่
ลุงพอเรียกสะดือมันนี่ดูนี่สะดือมัน
เนี่ย
อ่ะเขาไม่เรียกหัวนมเนี่ย
เออ
เนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้สักประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
มันไอ้ไอ้นี่มันร่วงหมดอ่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
อ่า เออ
อืม
วันนี้เราก็จะตัดกันแล้ว
เออ
วันนี้เราจะเอาไปทำไมกล้วยเครือเนี่ย
ที่ฉาบ
ไปฉาบใช่ไหมไม่ไม่ใช่อบใช่ไหม
อืมไม่ใช่อบหรอก
วันวันนี้ไอ้เครือนี้ไม่ได้อบเนาะเอาไปฉาบเนาะ
อืม
คนนี้คือคนอบกล้วย แต่คนฉาบคือพี่นาง
อืม
อ่ะ ดู ดู หู
อ๋อ
เป็นคืบไหม นี่ คืบหนึ่งเลยนี่อ่ะ อันนี้เราก็ค้ำไว้ไม้ออก
ทำไมค้ำมันก็จะหักดีลมแรง
ทำพุทธ
กล้วย ของเราเป็นกล้วยเครือแรก ใช่ไหม
อะไรของปอ
เออ
เออ เครือแรกของกอ ต้นเขาก็จะ ใหญ่แล้วก็
ลูกมันก็จะใหญ่
ลูกก็จะใหญ่ ตก เครือหนึ่งนี่ ประมาณได้สัก กี่หวีพี่ลม
หนึ่งสอง
อืม
สองแล้ว สาม สี่ ห้าโอ้นับไม่ถ้วน
นับไปถ้วน
เดี๋ยวนับเลย
ถ้าเราขายนี่ เครือหนึ่งจะตกประมาณจักจักบาทก็เราเราขายเป็นกิโลเนาะ
เออเป็นดอกซื้อกิโลสิบเอ็ดบาท
กิโลสิบเอ็ดบาทใช่ไหม เดี๋ยวเราดูว่าวันนี้เราจะเอากล้วยเครือนี้ ไปชั่งแล้วจะได้กี่กิโล
เก้า สิบสิบเครือทางก้นเต่าเฮ้ย
เราจะเอาไปขายให้ เราปลูกกันเอง
เออสิบสิบหวีทางก้นเต่า
เราก็จะไปขายให้พี่เราพี่เราก็จะไปทอด
เจอไปแล้วสองเครือน่ะตกอยู่มันไม่ต่ำกว่าสี่สามไม่ต่ำกว่าสามร้อย
อืม เนี่ย สองเครือ
หนึ่งสองเครือสามร้อย
อืมสาม
สองเครือสามร้อยก็ถือว่า
เอาฟัน
สามสี่ร้อยอะไรประมาณสี่
เออ
ให้ให้แบกไหม
ร้อย
สี่ร้อย
ให้แบกไปไหม
เอา
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เอาประคองเนอะ
สำหรับคนตัดกล้วย
ประคองไว้เอาเอาจับไปเงี้ยอย่าไปดันมันเอาไอ้หนีออกจนมันโคกบด
พี่ดมคนตัด
อย่าอย่าอย่าปะทะ
พี่ลม
ลมฝนจะสูงไหวไหมวะ
คนจับ
ไม่ไหวหรอกเดี๋ยวมัน
พี่ฝนเป็นคนถ่าย
ค่อยเดี๋ยวเสีย
ค่อยๆทีนิดเด้อ
อ่ะ อ่ะ เนี่ย ดู
ค่อยๆให้มันเอ็นเด้อ
อืม
เดี๋ยวมันมดหน่อยเอาพอพอพอมันได้แล้วดมดมพอ
อ่ะ
เอา
อ่ะ ค่อยๆ
ดมมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาช่วยกัน ช่วยกัน
ปล่อยปล่อยปล่อย
หนึ่ง
เอาตัว
นี่ก็ดึงมันมาได้
เออดึงดึงดึงเด้อ
อ่ะ ดูสองคนพี่น้อง
จริงๆก็ต้องตัด
ดู
ตัดใบมันมันฝักมือไว้
เอานะอ้าวเห็นไหมเห็นไหม
เออ
นี่
แล้วก็มีเสียของ
เราก็ทำกันแบบ
เอานับได้ค่ะนี่ โอ้โหดมว่ะ
แบบง่ายๆไหน
มันยังอย่างยาวเลยนี่
เอาไปกระดอก
นี่ หนึ่งสอง
โอ้โห
ยังไม่ทำมันเสียดายมันไม่ได้ยังเสียดายว่ะไอ้
สามสี่ อืม
อืม
แบบนี้ทิ้งไปสี่ห้าเครือหรอก
เนี่ย
อืม
จะได้เลย
ที่เราเอาไปอบอะนะ
อืม
ใช่
มัน
เจอฝน
เจอฝนเนาะ
อืม
กล้วยอบของเราก็ขึ้นชื่อนะคะ แต่ช่วงนี้หน้าฝนเราก็จะหยุดพักกันไปก่อนเนาะ ดู ใครสนใจกินกล้วยฉาบของเรากล้วยอบของเรา ก็แท็กมาที่ ช่องของเราได้นะคะ
ไอ้ฝนลงมานับเถอะ หนึ่งสอง
เราจะนับกัน
สาม
ไม่ชอบจริง
หวีหนึ่งมีกี่ลูก
สี่
หวีหนึ่งมีกี่ลูก
ห้าหก
มีถึงสิบ
เจ็ด แปดหวีป่ะ
มีถึง มีถึงสิบแปด หน่วยไหมหวีหนึ่ง
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวนับก่อนเลย
วีวีหนึ่งมีถึงมีกี่
หวีหนึ่งเลยสองสี่หก
อืม
แปดสิบ สิบสอง สิบสี่ สิบสี่
สิบสี่เนี่ย
โอ้สิบสี่หน่วยยังใหญ่จังเนาะ
อืม อืมสองสี่
เออ ลูกอยากขับเลยนี่
หกแปดสิบ
ดูนะกล้วยเรา
สิบสองสิบสี่
อย่างนี้เลย
สิบหก อันนี้ถึงดม
เนี่ย
อืม
สิบหกกับสิบสี่เนาะ
อันนี้อันอันนี้สิบเจ็ดอันนี้สิบเจ็ด
มาตรฐานมันประมาณ สูงสุดเท่าไหร่สิบแปดเนาะ
โอ้ยบางทีสิบยี่สิบห้าก็มี
เนี่ย
โอ้ยสมบูรณ์
อันนี้เวลาเราไปขายเรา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 ชั่งกิโลขายรู้ว่าเราขายเป็นบี
ตั้งกิโล
ชั่งกิโลขายกิโลละสิบเอ็ดบาทเนาะ ก็ได้ตก
ไปยกเครือขายเลย
ตกเครือหนึ่งก็ตู่ประมาณสองร้อยสำหรับเครือใหญ่ๆแบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้คือการทำ เกษตรผสมผสานของไร่ดินน้ำลมฝนนะคะอันนี้ก็ดูแลโดยพี่อุดมนะคะนู่นดู
ตัดมาเลยเนี่ย เพราะวันนี้สี่เครือ
เรือ
สวนทุเรียนด้วยแล้วเราก็ปลูกกล้วยด้วย
ยังไม่เอาใช่ไหม อืมเอาสี่เครือก่อนเลย
กล้วย ทุเรียนเราก็สิบสองเดือน กล้วยเราก็สิบสองเดือนก็ได้ นั่นแล้วได้กินกันแล้วสิบสองเดือนไหมสิบสองอะเนาะ
อืม
อืมเพราะว่าเราปลูกกันก็ประมาณนี้
โอ้ใช่
ดูดิ กล้วยเรา สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะมีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวนเกษตรสวนกล้วยสวนทุเรียนของเอ่อ
สายฝน
ช่างอุดมด้วยนะคะ <laughs> นู่นคนทำสวนทุเรียนของเรา ดูกล้วยเรานะคะ
อันนี้อันนี้สอง
โอ้
ไลฟ์ในเพจไหนเนาะนี่
ดินน้ำลมฝนแฟมิลี่ค่ะ
น้ำลมฝน
YouTube
ใน YouTube ลง YouTube เหรอคะ
YouTube YouTube ดินน้ำลมฝนแฟมิลี่
อ่า
นู่นแหละเจ้าของเขาคนทำพี่นาง <laughs>